ขณะที่ทีมแฮนด์บอลชายและหญิงไทยก็ประเดิมคว้าชัยชนะได้อย่างสวยงามครับ แฮนด์บอลในกีฬาซีเกมส์กลับมาจัดอีกครั้งในรอบ 4 ปีต่อจากที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพเมื่อปี 2021 ครับ ถือเป็นครั้งที่ 4 ในครั้งนี้มี 6 ชาติ เข้าร่วมได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม ฟิลิปปินส์และไทยเจ้าภาพ แข่งขันในร่วมทีมชายและทีมหญิงครับ ได้มีการเปิดฉากอย่างเป็นทางการได้รับเกียรติจากดร.สมบัติ ครุพันธ์นายกสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย พร้อมคณะผู้บริหารสมาคมเดินทางมาดูภาพรวม พร้อมให้กำลังใจนักกีฬาไทยและคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นอกจากนี้นายกสมาคมได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้แทนจาก 6 ชาติที่เข้าร่วม เพื่อแสดงความขอบคุณและร่วมกันเดินหน้าพัฒนาวงการแฮนด์บอลอาเซียนให้เติบโตอย่างยั่งยืนครับทางด้านการแข่งขันทีมชายมี 6 ชาติเข้าร่วมแข่งขันแบบพบกันหมด จากนั้นนำอันดับ 1-4 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทีมไทยรองแชมป์เก่าลงสนามนัดแรกเจอกับมาเลเซียครับ เกมนี้หนุ่มไทยโหมบุกหนักช่วยกันจบสกอร์ ชนะขาดลอย 39-20 กำชัยนัดแรก โดยนัดที่ 2 ครับจะลงสนามเจอกับอินโดนีเซียในวันที่ 10 ธันวาคมนี้เวลา 15 นาฬิกา ส่วนทีมหญิงมี 4 ชาติครับมีไทยสิงคโปร์เวียดนามและฟิลิปปินส์แข่งขันแบบพบกันหมดครับทีมไทยในชุดสีแดงประเดิมสนามพบกับสิงคโปร์ ในเริ่มเกมครับสาวไทยโหมบุกนำห่าง 4-1 แต่ว่าสิงคโปร์สู้ไม่ถอยจบสกอร์ไล่ตามมาตีเสมอ 4-4 จากนั้นทีมไทยกลับมาคืนฟอร์มเล่นตามมาตรฐานตัวเองจบครึ่งแรกนำห่าง 17-7 ครับครึ่งหลังทีมไทยโชว์ฟอร์มเยี่ยมสมราคาอันดับ 1 ใน 5 ของทวีปเอเชีย ช่วยกันทำสกอร์ชนะไปขาดลอย 31-17 เก็บชัยนัดแรกได้อย่างสวยงามนัดที่ 2 แข่งขัน 11 ธันวาคมเจอกับฟิลิปปินส์นะครับ